เผยโฉมแล้ว ภาพที่ทำให้ทั้งโลกต้องจับตามอง กองทัพอากาศไทยได้จัดการติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุดลงบนฝูงบินรบของตน โดยมีทั้ง JAS สามสิบเก้า Gripen F ห้า E Tiger ไอ ไอ และ F สิบหก Fighting Falcon ที่ประจำการอยู่ที่ฐานทัพอากาศโคราช ซึ่งคราวนี้ไม่ได้เป็นเพียงการซ้อมรบธรรมดา แต่เป็นการติดตั้งจริงของอาวุธนำวิถีอัจฉริยะอย่าง GBU สิบสอง และ AGM หกสิบห้า Maverick เพื่อรองรับปฏิบัติการลับที่ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียด หลายคนอาจไม่รู้ว่า GBU สิบสอง คือระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในระดับจุดเดียว ทำให้ลดความเสียหายรอบข้างได้อย่างมหาศาล อาวุธชนิดนี้เป็นที่นิยมในหลายกองทัพทั่วโลก โดยเฉพาะการใช้งานในสงครามตะวันออกกลางที่ผ่านมา ส่วน AGM หกสิบห้า Maverick นั้นเป็นขีปนาวุธอากาศสู่พื้นอัจฉริยะ ที่สามารถยิงโจมตีเป้าหมายแบบยานเกราะหรือสิ่งปลูกสร้างแข็งแรงได้อย่างแม่นยำด้วยระบบนำวิถีอินฟราเรดและทีวี บรรยากาศที่ฐานทัพโคราชเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เมื่อกองทัพอากาศได้เผยโฉมเครื่องบินรบติดตั้งอาวุธครบชุด ทั้ง JAS สามสิบเก้า ที่ถือเป็นเครื่องบินรบหลักยุคใหม่ของไทย F สิบหก ที่ผ่านการปรับปรุงและยังคงแข็งแกร่งในสมรภูมิ และ F ห้า ที่ได้รับการอัปเกรดให้อยู่ในสภาพพร้อมรบ แม้จะมีอายุมากแต่ยังคงเป็นกำลังสำคัญในหลายปฏิบัติการ รายงานระบุว่าการติดตั้งครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการลับ ที่กองทัพอากาศไทยกำลังเตรียมไว้เพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน โดยการเลือกใช้โคราชเป็นศูนย์กลางนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะที่นี่ถือเป็นฐานบินหลักที่เชื่อมโยงทั้งภาคเหนือและอีสาน และยังเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สามารถส่งกำลังทางอากาศไปยังพื้นที่ชายแดนได้อย่างรวดเร็ว ในภาพที่ถูกเผยแพร่เห็นได้ชัดเจนว่า JAS สามสิบเก้า ถูกติดตั้ง GBU สิบสอง จำนวน สอง ลูกใต้ปีกพร้อมขีปนาวุธอากาศสู่อากาศอีกหลายชนิด ขณะที่ F สิบหก ถูกบรรจุ AGM หกสิบห้า Maverick อย่างเต็มพิกัดเรียกได้ว่าพร้อมโจมตีเป้าหมายได้ทันที ส่วน F ห้า ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเพราะยังถูกติดตั้งระเบิดนำวิถีแบบแม่นยำ เพื่อเสริมกำลังการโจมตีเช่นกัน ผู้เชี่ยวชาญทางทหารได้ให้ความเห็นว่าการเปิดเผยครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนต่อประเทศเพื่อนบ้านและนานาชาติ ว่ากองทัพอากาศไทยมีศักยภาพในการปฏิบัติการทั้งเชิงรับและเชิงรุก โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ภูมิภาคอาเซียนกำลังเต็มไปด้วยความตึงเครียดทางด้านความมั่นคง เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มเหนือท้องฟ้าโคราชในวันที่มีการทดสอบอาวุธจริง การบินทิ้งระเบิดจำลองทำให้เห็นภาพความแม่นยำของ GBU สิบสอง ที่สามารถตกลงบนเป้าหมายจำลองได้อย่างเฉียบคม ขณะที่ AGM หกสิบห้า ที่ถูกยิงออกจาก F สิบหก ก็พุ่งเข้าทำลายเป้าหมายยานเกราะจำลองได้อย่างสมบูรณ์แบบ บรรยากาศที่ฐานบินโคราชในวันนั้นเหมือนสนามรบจริง เครื่องบินแต่ละลำทะยานขึ้นและลงอย่างต่อเนื่อง นักบินทุกนายผ่านการฝึกซ้อมขั้นสูงเพื่อควบคุมอาวุธนำวิถีเหล่านี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทำให้กองทัพอากาศไทยกลายเป็นหนึ่งในกองทัพที่มีความพร้อมสูงสุดในภูมิภาค สิ่งที่น่าสนใจคือแม้จะถูกเปิดเผยเพียงบางส่วน แต่หลายฝ่ายเชื่อว่าปฏิบัติการลับนี้อาจเกี่ยวข้องกับการป้องปรามภัยคุกคามที่กำลังเกิดขึ้นในภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นการสู้รบชายแดนหรือภัยคุกคามจากกองกำลังที่ไม่ใช่รัฐ การติดตั้งอาวุธนำวิถีแม่นยำจึงเป็นการแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยพร้อมตอบโต้ทุกสถานการณ์ ภาพสุดท้ายที่ถูกเผยแพร่คือฝูงบินผสมทั้ง JAS สามสิบเก้า F สิบหก และ F ห้า ที่บินในรูปแบบฝูงรบเหนือน่านฟ้าโคราช เป็นภาพที่สร้างความฮือฮาและความภาคภูมิใจให้กับคนไทย เพราะนี่คือการแสดงพลังที่แท้จริงของกองทัพอากาศไทย ที่ไม่ได้มีเพียงแค่เครื่องบิน แต่ยังรวมถึงอาวุธนำวิถีที่ทันสมัยระดับโลก ผู้สื่อข่าวทหารต่างประเทศหลายสำนักถึงกับรายงานตรงกันว่า กองทัพอากาศไทยได้ก้าวเข้าสู่ระดับใหม่ขององค์การปฏิบัติการทางอากาศ ไม่เพียงเพื่อการป้องกันประเทศ แต่ยังสามารถสร้างความมั่นคงในภูมิภาคได้เช่นกัน การติดตั้ง GBU-12 และ AGM หกสิบห้า ที่โคราชครั้งนี้จึงอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของยุทธศาสตร์ใหม่ ที่จะทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางพลังทางอากาศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทั้งหมดนี้คือการเปิดฉากที่ทำให้ทั้งโลกต้องตะลึง กองทัพอากาศไทยไม่เพียงแค่ปกป้องน่านฟ้า แต่ยังพร้อมตอบสนองต่อทุกสถานการณ์ด้วยอาวุธอัจฉริยะและฝูงบินรบที่ทันสมัยที่สุด นี่คือพลังที่ถูกซ่อนอยู่ใน ปฏิบัติการลับโคราช ที่วันนี้ได้ถูกเผยโฉมต่อสายตาชาวโลกแล้ว